สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า กันนวี ลั่น ยินดีเป็นฝ่ายค้าน ไม่ตระบัดสัตย์ ยึดมติมหาชน ให้กำลังใจพรรคก้าวไกล นวีสืบแสง สสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรม โพสต์ภายหลังพรรคเพื่อไทย ออกแถลงการณ์กรณีฉีก เอ็ม โอ ยู และไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล ระบุว่า ถ้าจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยไม่สำเร็จ ผมยินดีเป็นฝ่ายค้าน จะค้านตลอดเลยครับ ค้านให้สุดซอยเลยครับ ผมได้รับโทรศัพท์จากนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายภูมิธรรมเวชยชัย รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และนายประเสริฐจันทรลวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย แจ้งผลการประชุมระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลแล้วครับ สรุปว่าพรรคเพื่อไทยไม่สามารถรวบรวมเสียง สสและสว ได้เพิ่มมากขึ้น ถ้ายังมีพรรคก้าวไกลอยู่ และพรรคก้าวไกลไม่สามารถลดเพดานในการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ได้ และต้องให้แต่ละพรรคใช้ดุลพินิจในการเลือกนายกรัฐมนตรีที่จะเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี พรรคเพื่อไทยทำให้แปดพรรคร่วมจะไม่มีการพูดคุยกันแล้ว จุดยืนของผมและพรรคเป็นธรรมต้องยึดมั่นในอุดมการณ์และคำสัตย์ที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชน เราไม่สามารถจะตระบัดสัตย์ได้ เราอยากเห็นประเทศชาติเดินหน้า แต่ต้องยึดมั่นหลักการและอุดมการณ์ที่ให้ไว้กับประชาชน ผมอยากเห็นประชาชนต้องเดินหน้า เราต้องเดินไปตามอุดมการณ์ระบอบประชาธิปไตย ผมยืนยันกับผู้สื่อข่าวที่โทรมาสอบถามด้วยว่า หากพรรคเพื่อไทยเข้าร่วมกับพรรคอื่นที่สืบทอดอำนาจเผด็จการ พรรคเป็นธรรมยืนยันว่าคงไม่สามารถร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยได้ เพราะจะร่วมกับพรรคที่มีอุดมการณ์ประชาธิปไตยจริงๆ เรายังยึดมั่นมติมหาชนเป็นแหล่งที่มาที่เดียวในการสถาปนาอำนาจรัฐ เมื่อมติมหาชนผ่านการเลือกตั้งส่วนใหญ่มอบให้กับพรรคก้าวไกล ถ้าต้องคืนอำนาจให้กับเผด็จการ เราไม่สามารถเข้าร่วมได้ แต่ให้เราไปร่วมสืบทอดอำนาจให้เผด็จการ เราคงไม่ทำครับ ความคืบหน้า มงคลกิจฟันธงโหวตแพ้ เตือนเศรษฐาถอนตัวกลับไปขายบ้าน ระวังถูกตามเช็คบิล หลังจากที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายภูมิธรรมเวชยชัย รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และนายประเสริฐจันทรลวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย ได้ออกมาแถลงข่าว ภายหลังหารือร่วมกันกับพรรคก้าวไกลว่าพรรคเพื่อไทยได้ปรึกษาหารือกับพรรคก้าวไกลขอถอนตัวจากการร่วมมือกัน และเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลร่วมใหม่ เสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และขอยืนยันชัดเจนว่าเราจะไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และการจัดตั้งรัฐบาลใหม่จะไม่มีพรรคก้าวไกลอยู่ในพรรคร่วม พรรคเพื่อไทยจะใช้ความพยายามรวบรวมเสียงให้เพียงพอต่อการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเหมาะสมและพรรคก้าวไกลจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านและยืนยันจะทำงานการเมืองในมิติใหม่ ล่าสุดนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์อดีตสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวมงคลกิจสุขสินธารานนท์ระบุว่าเตือนคุณเศรษฐาพี่ยังใหม่กับการเมืองนักวันนี้ยังถอนตัวทัน สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โหวตไม่น่าผ่านก่อนโหวตน่ะพี่จะถูกชูวิทย์สวลากไส้ไม่มีชิ้นดีโหวตแพ้แถมถูกตามเช็คบินอีกเชื่อผมสิกลับไปขายบ้านง่ายกว่าความคืบหน้าสวเล็งถกคุณสมบัติเศรษฐาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี สี่ สิงหาคม นายจเด็จอินสว่างสมาชิกสวกล่าวถึงการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ สี่ สิงหาคมว่าขณะนี้ทุกฝ่ายสร้างสตอรี่แทงข้างหลังที่พรรคนั้นพรรคนี้แต่สวมีหน้าที่ต้องโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีโดยยึดหลักรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ ที่ผู้ถูกเสนอชื่อต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และไม่มีความประพฤติฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงชื่อนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยนั้นที่จะถูกเสนอชื่อให้ที่ประชุมรัฐสภาพิจารณาเป็นผู้เหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีในวันที่ สี่ สิงหานั้น ยังมีข้อน่าสงสัยตามที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ระบุเรื่องของการหลีกเลี่ยงภาษี ถ้าเป็นเช่นนี้สวจะรับรองได้อย่างไรไม่ใช่ใครก็ได้ที่ได้เสียงข้างมากแล้วสวต้องเลือกแต่สวต้องเลือกนายกที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ดังนั้นการโหวตนายกรัฐมนตรีวันดังกล่าว ประธานรัฐสภาต้องให้นายเศรษฐาแสดงวิสัยทัศน์เพื่อให้สมาชิกรัฐสภามีโอกาสซักถามจะให้สวเลือกโดยไม่แสดงวิสัยทัศน์ไม่ได้ถ้านายเศรษฐาไม่แสดงวิสัยทัศน์ใดๆสวจะเป็นฝ่ายถามเองถึงแนวคิดการบริหารประเทศ ทั้งเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อให้มีความชัดเจนประเด็นเหล่านี้ก่อนตัดสินใจลงมติเพราะสวมีหน้าที่เลือกคนดี ที่ไม่มีคุณสมบัติขัดรัฐธรรมนูญตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบนายจเด็จกล่าวว่าส่วนตัวเชื่อว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี สี่ สิงหาคมไม่น่าจะเป็นไปอย่างเรียบร้อยจะมีปัญหาถกเถียงพิจารณาเรื่องของรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหกศูนย์หนักเข้าน่ะอาจจะต้องส่งไม้ต่อไปที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยในฐานะพรรคอันดับสามกระทั่งในที่สุดอาจนำไปสู่การโหวตเลือกนายกตามมาตราสองเจ็ดสองวรรคสองหรือนายกรัฐมนตรีคนนอกอย่างไรก็ตามขณะนี้พรรคก้าวไกล ยังเกาะพรรคเพื่อไทยอยู่ แม้จะยอมไปเป็นฝ่ายค้าน แต่ก็จะโหวตให้พรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าทำได้ก็ทำไปเลย แหกตาสวไม่เป็นไร แต่อย่าแหกตาประชาชน ความคืบหน้าจตุพรเชื่อ สี่ สิงหาคม ยังไม่ได้นายกคนที่ สามสิบ เตือนเพื่อไทยข้ามขั้วเมื่อไหร่ พังก่อนตั้งรัฐบาล นายจตุพรพรหมพันธ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน เฟซบุ๊กไลฟ์ รายการประเทศไทยต้องมาก่อนตอนตามคาด นายจตุพรกล่าวว่า เมื่อการแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นหลักยึดมั่นของสวและฝ่ายข้างน้อย หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียง อ้างเป็นเหตุไม่ลงมติรับรองนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีดังนั้น ต้องไม่โหวตผ่านนายเศรษฐาทวีสินเช่นกัน เพราะมีเจตนาแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เหมือนกัน พรรคเพื่อไทยประกาศเสนอตัวนายเศรษฐาโหวตเป็นนายกในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ และในทางการเมืองช่วงหาเสียงเลือกตั้งนายเศรษฐาก็เป็นอีกหนึ่งคนนั้นที่ยืนยันแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งไม่แตกต่างอะไรกับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้พูดเอาไว้เช่นกัน โดยมีคลิปเสียงยืนยันได้ชัดเจน และแพร่สะพัดในโลกโซเชียลมีเดีย ซึ่งหาฟังก็ได้ไม่ยากเลย นายจตุพรกล่าว นายจตุพรยังกล่าวอีกว่า ถ้าสวอ้างแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นเหตุไม่อาจรับรองให้เป็นนายกได้แล้ว ดังนั้นเมื่อมีมาตรฐานกับพรรคก้าวไกลอย่างไร ต้องปฏิบัติต่อนายเศรษฐาอย่างนั้นเช่นกัน อีกทั้งฝ่าย หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียง ต้องยืนยันมาตรฐานคนแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นนายกไม่ได้ด้วย ทำไมคุณเศรษฐาพูดแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ได้ แล้วทำไมคุณพิธาจึงพูดแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไม่ได้ ทั้งที่เป็นประมวลกฎหมายอาญาเท่านั้น ดังนั้นจึงควรเป็นมาตรฐานเดียวกัน และพรรคเพื่อไทยจะอธิบายเรื่องนี้อย่างไร และพรรคร่วม หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียง ตลอดจนสวคุณน่ะจะเอาอย่างไร เมื่อพรรคเพื่อไทยข้ามขั้วตั้งรัฐบาลกับฝ่าย หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียงแล้ว นายเศรษฐามีความกล้าจะเป็นนายกจริงหรือ เพราะถ้าข้ามขั้ววันไหนน่ะ ก็จะพังก่อนตั้งรัฐบาลอีก แล้วยังจะจบไม่สวย อีกอย่างช่วงก่อน สี่ สิงหาคม เมื่อปรากฏเสนอชื่อนายเศรษฐาโหวตนายกแล้ว ข้อมูลกรณีซื้อที่ดิน นายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์เตรียมไว้ก็จะหลุดออกมา ขณะที่คลิปหาเสียงประกาศแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ก็มีคนนำมาแถลงอย่างเป็นทางการด้วย ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่า สี่ สิงหาคมคงไม่ได้นายกอีก นายจตุพรกล่าว นายจตุพรกล่าวต่ออีกว่า หนทางที่ดีท่ามกลางสถานการณ์ขัดแย้งนี้ แปด พรรค เอ็ม โอ ยู โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลต้องจับมือกันให้เหนียวแน่น ไม่แตกข้ามขั้วไปร่วมมือกับพรรคฝ่าย หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียง เพียงแค่ต้องการเป็นรัฐบาลหาประโยชน์เท่านั้น แปด พรรค เอ็ม โอ ยู จับมือกันให้มั่นคง คือทางออกที่เป็นจริงตามสถานการณ์ที่สว ยังมีอิทธิพลชี้ขาดนายกได้ หากยังจะข้ามขั้วตั้งรัฐบาลแล้ว บ้านเมืองจะเผชิญวิกฤต ประชาชนจะออกมาต่อต้านเต็มถนน ประเทศย่อมพัง นายจตุพรกล่าว